เขาบอก action นี่ ยังไง นี่ใกล้ๆนี่เราจะเก็บผลผลิตหน้าแรกกันนะคะ เมื่อเช้านี้เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็
นี่มีเห็ดอะไรบ้างครับผม
เห็ดนางรมดำจ้า อันนี้เป็นเห็ดนางรมดำนะคะ ทำจากฟางข้าวหอมมะลิสุรินทร์
ข้าวที่อื่นทำได้ไหมครับ
ได้เหมือนกันค่ะ แต่ สุรินทร์เราก็ขึ้นชื่อเรื่องข้าวหอมมะลิเนาะ เรามาทำเห็ดมันก็ต้องอร่อย หอม มีรสชาติ
จะมีกลิ่นหอมแบบไหนครับ
เป็นกลิ่นหอม เหมือน อะไรวะ บอกไม่ถูกกลิ่นสมุนนี่จะเป็นเห็ดฮังการีนะคะ
กลิ่นสมุนไพรกลิ่นโกโก้วันนี้ฝนก็ตก
เนี่ยเห็นไหมคะหน้าแรกเขาเริ่มแทงออกมาแล้วนะคะ
เล็กน้อย
อันนี้เราเข้าโรงเรือนได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนิดหน่อยก็ส่งผลต่อเห็ดนิดนึง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน วิธีเก็บเห็ดนะคะ ก็ทำอย่างนี้นะคะ โยกซ้ายโยกขวา โยกหลัง เนี่ย มันก็จะเก็บขาออกมา อันนี้เราก็จะยังไม่เก็บ
ทำไมถึงยังไม่เก็บครับ
เล็กๆ มันยังเล็กไปค่ะ
ต้องใหญ่ขนาดไหนถึงจะเก็บได้
ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ลูกค้าบางคนก็บอกเก็บเห็ดเทา <laughs> มันก็ไม่แก่นะคะ คุณลูกค้า เห็ดก็จะเก็บประมาณนี้แหละ
แล้วเราจะดูยังไงว่ามันแก่ไม่แก่ครับ
ก็มันพอดีอ่ะ นี่บางคนแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบแบบนี้
พอดีคือยังไงครับ
เนี่ยลูกค้าจะชอบแบบนี้
มันกำลังอ่อนๆใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ถ้าแบบนี้ก็ ไม่รู้สิทำไมแม่ค้าไม่เก็บวะ <laughs> บางทีก็มาเก็บไม่ทัน ก็ได้เยอะแล้ว ต้องวางตะกร้าซะแล้ว นี่เห็ดฮังการี ถ้าเท่านี้ก็พอดีเก็บได้
เห็ดอังการีเรามีแบบพิเศษยังไงให้ดูรู้ว่าเป็นเห็ดอังการีครับ
มันจะสีขาวค่ะ ก็เป็นตระกูลนางฟ้าเหมือนกันนี่แหละ แต่ถ้าเห็ดนางรม ไหนๆดูขอดูอันนี้ อันนี้จะเป็นเห็ดนางรมเห็นไหม มันจะแตกต่างกันนะ นี่ฮังการีมันจะสีขาว นางรมมันจะสีคล้ำๆหน่อย แต่ถ้ายิ่งหน้าหนาวนี่เขาจะ สีเขาจะเข้มกว่านี้อีก นี่ดอกของเราอวบอิ่มดีนะคะ น้ำหนักต่อช่อก็ประมาณขีดถึง2 ขีดนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็พอเก็บแล้ว แต่บางทีเราทิ้งไว้แบบเนี้ย เย็นมา ไม่ได้มาเก็บก็บาน ก็มีบ้างค่ะ ลูกค้าที่แบบบานมาก ถ้าแบบนี้ มันก็บางคนชอบกินแบบนี้ ถ้าใครชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ แนะนำลูกค้าเลย ซื้อไปเพาะเอง
ตามใจชอบนะครับ
ใช่ อยากกินตอนไหนเก็บตอนนั้นแหละบางทีนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นลงแขวนเลย
ชั่น
อันนี้ฝั่งนี้ออกหลายหน้าแล้วนะจ๊ะ นี่ก็เป็นนางรมเหมือนกันนี่ยังไม่เอา นี่เห็นไหมคะ เราเจาะด้านข้างเขาก็จะออกด้านข้างนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ บรรยากาศก็จะ
ตรงเรือนก็เปียก
ใช่แต่โรงเรือนโรงที่เหมาะทำเห็ดก็จะต้องเป็นชื้นๆแบบนี้แหละค่ะ บางคนเข้าใจว่าเห็ดมันชอบ อบอ้าวไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตวางก่อนนะคะ มันต้องเข้าไปเก็บ เมื่อเช้าเราเก็บไปแล้วนะคะช่วงหนึ่ง แต่พอดีเมื่อกี้ลงมาเห็นมัน เหมือนกับมันออก ก็เลยลงมาเก็บ ช่วงเที่ยงนะคะถ้าบรรยากาศแบบนี้นะคะเห็ดเขาจะออกดีนะคะ ก็ต้องเพิ่มรอบเป็นเช้ากลางวันเย็น
ทำไมก้อนนี้ถึงเป็นแบบนี้ครับ
อ๋ออันนี้คือแบบเชื้อเขาน็อกค่ะเชื้อเดินไม่เต็ม
แล้วเชื้อนอกนี้เรามีวิธีการจัดการอย่างไรครับ
ต้องดูแลเรื่องความสะอาดตั้งแต่ตอนขั้นตอนการใส่เชื้อ แต่หน้าร้อนก็จะทำเห็ดค่อนข้างยากนิดนึงด้วยอากาศด้วยอะไรด้วยหรือบางทีมีแมลงเข้ามาทำลายเนี่ยอย่างก้อนนี้นะคะถ้าถ่ายดูชัดๆเนี่ยจะเห็นว่าเขามี
อ๋อครับ
ตัวแมลงหวี่นะคะนี่เข้ามากัดเส้นใยนะคะทำให้เส้นใยอันนี้เดี๋ยวเราคงต้องถอดออกนะคะนี่
นี่ครับมีแมลงวิ่ง
เดี๋ยวปิดเลย มีตัวแมลงนะคะเพื่อป้องกันให้ลามไปที่อื่นนะคะก็จะปิด เราจะดึงก้อนนี้ออก เอาไปแยกไว้ที่อื่นนะคะว่าแล้วก็ดึงเลยดีกว่าเห็ดป่าเดี๋ยวเราไปเก็บ ไปแพ็คไว้บ๊ายบาย